ที่สุดของสินค้าอะโทมี่ตอนอะโทมี่ทูธบรัช
หากพูดถึงสินค้ายอดฮิตของอะโทมี่สมาชิกของเราจะนึกถึงสินค้าอะไรกันนะ
เฮโมฮิมค่ะ
แปรงสีฟันครับ เฮอร์มาซีน โปรไบโอติกครับ
The Fame ค่ะ ฉันนึกถึงแปรงสีฟันค่ะ
ฉันนึกถึงแปรงสีฟันที่ขายได้หนึ่งด้ามต่อ1 วินาที แปรงสีฟันค่ะ สินค้าที่ลูกค้าถามหามากที่สุดก็คือแปรงสีฟันค่ะ
ในบรรดาสินค้าขายดีของอะโทมี่แปรงสีฟันก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
แปรงสีฟันของอะโทมี่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ
ราคาก็ถูกคุณภาพก็เยี่ยม ฉันชอบที่ขนแปรงละเอียดและนุ่มมากเลยค่ะ
แปรงนุ่มและดีมากเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ด้ามละ35 บาท 35 บาท
35 บาท งั้นเหรอคะ สินค้าที่มาพร้อมกับคุณภาพและราคาที่ดีที่สุด สินค้าที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยจากอะโทมี่ไปพบกับแปรงสีฟันที่ว่ากันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าสุขภาพฟันไม่ดี สุขภาพร่างกายก็จะแย่ตามถูกไหมคะ แต่การจะรักษาสุขภาพฟันให้แข็งแรงได้ เราก็ต้องใช้แปรงสีฟันให้ถูกต้อง
การใช้แปรงสีฟันอย่างถูกต้อง คือพื้นฐานที่จะทำให้ฟันมีสุขภาพที่ดีได้ค่ะ และวิธีที่ถูกต้องที่ว่าก็คือให้เอียงแปรง 45 องศา ระหว่างเหงือกกับฟัน จากนั้นปัดแปรงลงแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้ใช้รูปแบบการแปรงที่กำหนดไว้แปรงให้ครบรอบหนึ่งค่ะ
แต่การจะแปรงฟันให้ถูกหลัก การเลือกใช้แปรงสีฟันก็เป็นอีกขั้นตอนที่สำคัญค่ะ
เวลาจะเลือกซื้อแปรงสีฟัน เราควรเลือกให้เหมาะสมกับอายุของแต่ละคนค่ะ ความยาวของหัวแปรงสีฟันจะต้องไม่ใหญ่ไปหรือว่าเล็กไป ซึ่งความยาวที่เหมาะสมที่สุดคือความยาวประมาณฟันสองซี่ค่ะ ในกรณีที่มีอาการเสียวฟันหรือเป็นโรคในช่องปาก ควรใช้แปรงที่ขนละเอียดและนุ่มค่ะ
ของใช้ประจำวันที่ขาดไม่ได้อย่างแปรงสีฟันอะโทมี่ก็ได้คัดมาเฉพาะที่ราคาและคุณภาพดีที่สุดมาให้กับสมาชิกทุกๆคนแล้วค่ะ กว่าจะมาเป็นแปรงสีฟันของอะโทมี่ประธานปาร์คฮันกิวได้ทุ่มแรงลงไปเยอะมาก ท่านต้องออกไปตามหาแปรงสีฟันที่มีราคาและคุณภาพที่ดีที่สุด ตามร้านค้าซูเปอร์ รวมถึงห้างสรรพสินค้า เรียกว่าท่านไปมาหมดทุกที่แล้วค่ะ ท่านซื้อแปรงสีฟันมาหลายสิบอัน จากนั้นก็เอามาทดลองแปรงฟันของตัวเอง แต่การที่ต้องมาทดลองแปรงฟันวันละไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งแบบนี้ มันทำให้เหงือกของท่านบวมเป่งเลยล่ะค่ะ แต่ท่านไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน ท่านเอาแปรงสีฟันที่ซื้อมามาแปรงที่หลังมือต่อ และในที่สุด ท่านก็ได้พบสุดยอดแปรงสีฟันที่ตามหาแล้วล่ะค่ะ และนี่ก็คือการถือกำเนิดของแปรงสีฟันอะโทมี่นั่นเองค่ะ ที่นี่คือบริษัทผู้ผลิตแปรงสีฟันของ Atomy DO Tech Korea นั่นเองค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ การผลิต และการตรวจสอบคุณภาพ ต่างก็ดำเนินการที่นี่ค่ะ เพื่อสร้างสินค้าที่มีราคาและคุณภาพที่ดีที่สุดให้เป็นจริง พวกเขาจึงตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ จุดเด่นของแปรงสีฟันอะโทมี่อยู่ที่ความเรียบง่ายและดูสะอาดค่ะ ขนแปรงมีส่วนประกอบของทองที่มีคุณสมบัติช่วยต้านแบคทีเรีย และยังได้เปลี่ยนวัสดุในการทำด้ามจับจากยางที่ก่อให้เกิดแบคทีเรียได้ง่าย เป็น PCTG ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแทน ซึ่งช่วยป้องกันการเกิดเชื้อราหรือแบคทีเรียได้และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงด้วยค่ะ ขนแปรงมีส่วนประกอบจากทองถึง 99.9% ยิ่งทำให้ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ดียิ่งขึ้น และยังมีขนแปรงที่เรียวเล็กพิเศษที่มีขนาดปลายขนแค่ 0.03 มิลลิเมตรอีกด้วย ขนแปรง super slim ที่นุ่มและยืดหยุ่นแบบนี้ จะทำหน้าที่ขจัดคราบและสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ระหว่างซอกฟันได้อย่างหมดจด
บริเวณซอกฟันกับเหงือกแม้หลังแปรงฟันแล้ว ก็มักจะเกิดคราบหินปูนจนทำให้เกิดการอักเสบได้ จึงจำเป็นต้องทำความสะอาดให้ได้มากที่สุด ขนแปรงที่ละเอียดแบบนี้นอกจากจะไม่ทำให้เหงือกบาดเจ็บ แต่ยังช่วยกำจัดคราบสกปรกที่หลงเหลือ ระหว่างซอกฟันได้อย่างสะอาดอีกด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการเสียวฟัน หรือมีสุขภาพเหงือกที่ไม่แข็งแรง การใช้แปรงที่มีขนเส้นเรียวเล็ก จะช่วยรักษาสุขภาพฟันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ที่แห่งนี้ผลิตแปรงสีฟันอะโทมี่ได้วันละ 110,000 ด้าม ในบรรดาขั้นตอนการผลิตแปรงสีฟันอะโทมี่ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือ ขั้นตอนการควบคุมคุณภาพและความสะอาด โดยในแต่ละวันจะมีกำหนดเวลาเพื่อสุ่มเลือกสินค้าจากลายการผลิตออกมา แล้วนำมาตรวจสอบคุณภาพและความสะอาด แม้แต่ในลายการร้อยขนแปรง ก็มีการตรวจสอบคุณภาพและความสะอาดของแปรงสีฟันที่ประกอบขนแปรงแล้ว แปรงสีฟันที่ได้รับการตรวจสอบจากลาย QC และลายการร้อยขนแปรงแล้ว จะถูกนำมาตรวจสอบอีกครั้ง ก่อนที่จะส่งไปที่ลายการบรรจุผลิตภัณฑ์
เราใส่ใจเรื่องความสะอาดของแปรงสีฟัน ที่มีผลต่อสุขภาพฟันของผู้ใช้มากค่ะ แปรงสีฟันอะโทมี่เน้นเรื่องคุณภาพที่ดีที่สุด จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบความปลอดภัยหลายขั้นตอนไม่ต่างกับผลิตภัณฑ์ประเภทอาหาร ถึงจะสามารถนำมาวางจำหน่ายได้ค่ะ
พวกเขาจะนำแปรงสีฟันมาทดสอบในห้องนี้ เพื่อพัฒนาคุณภาพของแปรงสีฟันให้ดียิ่งขึ้น และยังสร้างอุปกรณ์ทดลองแปรงสีฟันเป็นที่แรกในเกาหลีอีกด้วย เริ่มด้วยการใช้เครื่องดึงแปรงสีฟัน เพื่อทดสอบความแข็งแรงของด้ามแปรง ต่อด้วยการใช้เครื่องกดลงไปที่ด้ามแปรง เพื่อทดสอบความยืดหยุ่นของด้ามแปรง และยังใช้วิธีใส่แรงกระแทกไปที่หัวแปรง เพื่อทดสอบความคงทนของด้ามแปรงอีกด้วย เรียกได้ว่ากว่าจะได้แปรงสีฟันหนึ่งด้ามต้องผ่านการทดสอบหลายขั้นตอนเลยทีเดียวละค่ะ และขั้นตอนที่ว่าพวกเขาก็ได้วิจัยและคิดค้นขึ้นเอง ซึ่งมีเกณฑ์ที่เข้มงวดมากกว่ามาตรฐานทดสอบ KS อีกค่ะ
การลดคุณภาพสินค้าเพื่อขายในราคาถูกเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้หรอกนะครับ คตินี้ถือเป็นหัวใจหลักของทั้งอะโทมี่และดีโอเทคโคเรีย พวกเราจึงตั้งใจผลิตสินค้าโดยใส่ใจเรื่องสุขภาพช่องปากของลูกค้าเป็นหลักครับ
นอกเหนือจากคุณภาพของสินค้า พวกเขายังคงพัฒนาเพื่อสร้างสินค้ารุ่นใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย โดยเฉพาะการวิจัยเพื่ออัปเกรดสินค้า โดยการสร้างตัวอย่างสินค้าด้วยเครื่องปริ้นแบบ3มิติด้วยค่ะ
ยอดขาย 10%ในแต่ละปีจะถูกนำมาลงทุนในการซื้ออุปกรณ์และแผนก R&D เพื่อใช้ปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพของแปรงสีฟันครับ
ความเชื่อมั่นที่จะผลิตแปรงสีฟันที่ดีที่สุด และความพยายามเพื่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยี แต่ยังเหลือความลับของแปรงสีฟันอะโทมี่อีกอย่างหนึ่งค่ะ
การจะทำสินค้าให้เป็นสินค้าชั้นเยี่ยมของอะโทมี่ได้ ผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนอย่างไม่สิ้นสุด จากนี้ไปการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการเพิ่มคุณภาพของสินค้า ดีโอเทคโคเรียของเราจะพยายามอย่างเต็มที่ และลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีราคาและคุณภาพที่ดีที่สุดของอะโทมี่ให้ได้ครับ
1 วินาทีต่อ 1 ด้าม 200 ล้านด้ามต่อปี ที่สุดของสินค้า Atomy Toothbrush มาเริ่มต้นและจบวันของคุณด้วย Atomy Toothbrush สิคะ